ไปจากนั้นเราก็เริ่มเข็นกันเลย ไป เช็ด ไม่ติด เข็นไปเข็นไปโอเคพอคงเร็วคงเร็วคงที่ไปคัด อ่าติดแล้วทุกคน ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Golf JourneyTH อยู่กับผม Golf Journey แล้วก็เจ้าแดงของเรานะครับผม <laughs> แล้วก็กลับมาอีกครั้งกับการทำคลิปเจ้ารถ m-slaz ของเราสำหรับวันนี้นะครับผมวันนี้ผมจะมาสตาร์ทรถมันจะจะมาสตาร์ทรถแบบไม่ต้องสตาร์ทนะครับผมผมจะใช้วิธีเข็นสตาร์ทนะ เป็นวิธีแบบใช้เวลายามฉุกเฉิน เพราะว่าบางครั้งเจ้ารถของเราอาจจะสตาร์ทไม่ติดก็เป็นไปได้ <laughs> แล้ววันนี้ผมก็เลยว่าจะมาลองสตาร์ทแบบไม่ใช้สตาร์ทมือนะครับผมจะใช้แบบเข็นเอานะครับผม ไปเรามาเริ่มลุยกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้ <laughs> เอาละครับสำหรับวิธีเข็นสตาร์ทนะ เฮ้ยต้องใช้วิธีนี้ เปิดเครื่องขึ้นมาก่อนแล้วก็ ใส่เป็นเกียร์ประมาณเกียร์สองเดี๋ยวผมจะใส่เป็นเกียร์สองดูนะครับผม ไปจากนั้นเราก็เริ่มเข็นกันเลย ไป เช็ด ไม่ติด เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่จะต้องทำ <laughs> มาเดี๋ยวผมจะลองใส่เกียร์หนึ่งก่อนนะ เราจะกำคลัตช์ก่อนแล้วเราก็จะเข็นไปสักแป๊บหนึ่ง พอเข็นไปได้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ปล่อยคลัตช์แบบนี้แล้วก็รีบกำเลยนะครับเพราะว่าขณะที่เราเข็นไปใช่ไหมครับ แล้วเราปล่อยคลัตช์แล้วพอเครื่องสตาร์ทติด มันจะดีดนะครับผม <laughs> แล้วก็กำคลัตช์แบบนี้นะครับผมพอไปได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ปล่อยคลัตช์แล้วก็รีบกำเลยนะครับผม แล้วมันก็จะติดนะครับผม เหนื่อยหอบ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ต้องเปิดสวิตช์ให้มันสตาร์ทได้นะครับผมแบบนี้แล้วก็ เตรียมตัวเข็นนะครับไป เข็นไปเข็นไปเข็นไป ไปคลัตช์ เอ้าลืมใส่เกียร์ มาครับทุกคนรอบนี้ผมจะสตาร์ทครั้งเดียวให้ติดให้ดูนะครับผม ผมจะใส่เป็นเกียร์สาม โอเคนะอันนี้ก็จะเปิดไว้โอเค จากนั้นก็เข็นสตาร์ทครับไป เข็นไปเข็นไปโอเคพอคงเร็วคงเร็วคงที่ไปคลัตช์ อ่าติดแล้วทุกคน เข็นไปเข็นไปโอเคพอคงเร็วคงเร็วคงที่ไปคลัตช์ อ่าติดแล้วทุกคน โอเคพอสตาร์ทติดแล้วนะครับผมก็ไปได้ เห็นไหม ง่ายๆครับทุกคนง่ายๆ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะสตาร์ทดูอีกรอบหนึ่ง โอเค หอบเลย <laughs> หลายรอบมาก บอกไปก่อนนะครับผมก็ไม่เคยทำนี้เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกัน <sighs> ก็ ถ้าทำครั้งแรกคงไม่ตีง่ายหรอกครับ โอเคตอนนี้ผมทำไปละ ก็คือผมจะใส่ใส่ประมาณเกียร์หนึ่งก็ได้นะแต่ถ้าผมแต่ผมจะใส่เป็นเกียร์สามนะครับผม โอเค ที่สำคัญก็คือตรงเนี้ยตรงสวิตช์สตาร์ทรถเนี่ย ถ้ามันยังขึ้นถ้าเราแบบ ยังไม่เปิดให้มันมาแบบสตาร์ทได้นะครับผมมันจะสตาร์ทไม่ติดนะต้องทำให้มันสตาร์ทได้ก่อน โอเคจากนั้นเราก็เข็นไป เข็นไป พอได้จังหวะแล้ว ปล่อยคลัตช์ โอเคติดละ ติดแล้วก็ไปก็ได้เลยครับ นี่ แชบแชบ เป็นไงบ้างล่ะครับทุกคน หอบเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อเราสตาร์ทติดแล้วนะครับผมเราก็จะขับออกไป เที่ยวเล่นจะสักแป๊บนึง ก็ผมก็ไม่ได้เอาเจ้าแดงออกมาขับก็จะประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะทุกคนเออเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเจ้าแดงออกไปซิ่งนะครับผม โดยเราจะมาดูว่าเจ้าแดงเราจะเป็นไงบ้างไม่ได้ขับตอนนี้ผมไม่ได้ขับเจ้าแดงมาประมาณจะอาทิตย์หนึ่งแล้วทุกคน <laughs> ตอนนี้ผมก็ต้อง รีบออกมาเพราะว่าฝนจะตกนะทุกคน รีบออกมาขับแล้วเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว วันนี้ฝนตกไปสองรอบแล้ว <laughs> ฝนตกทั้งๆที่แดดออกอ่ะโอ้โหประเทศไทย โอ๊ย เดี๋ยวนี้ โหราคาขับรถแบบชิวๆกันนะครับ ถนนนี่น่าขับจริงๆเลยทุกคน <laughs> สวยงามมาก
That no other eyes reveal.
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เอาละครับถ้าใจโอ้ย เอาละครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
That no other eyes reveal.